ให้ทาย
ผมว่าสี่ขึ้นเนาะ
อืม
อยู่ที่ 4 โลป่ะ
สี่กว่า
เดี๋ยวประมาณ
อืม
ประมาณ ก็หนัก
อ่ะค่ะ
4 โล
อืมภูสวยมากเลยอยู่นะ
แล้วภูสวยด้วย
โอเคครับผมไปชั่งกิโลกันเลย
ชั่งกิโลกัน
ครับ ถึงจันทร์ถึงระยองแล้วทีนี้ นี่คือว่าไทย ว่าไทยที่รุ่งไทย นี่คือไทย พูดมันตัด
เพราะว่าสวยงามไม่กลัว ใต้ซึม
ถ้ามันโดนน้ำโดนฝนบ่อยเนาะ
ทีนี้ช่วงนี้ฝนไม่ตกมาหลายวัน เพิ่งจะมีตก อยู่กับเจ้าของนะ
โอ้ยลูกใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้ยลูกใหญ่ด้วย
ลูกผมยังว่าลูกใหญ่กว่าพวกเลยมั้ง
ใช่ใช่
อ๋อ
สุดยอดเลยแล้วจะรับกันยังไงเนี่ย ระวัง
โอ้ ต้นเดียวที่มันติดหน่วยเพราะว่านี่ต้นนี้มันโค่นนะ
เดี๋ยวอีก 2 ปีปี2 ปี
เนี่ยต้
หลายต้นแล้วทีนี้
นนี้มันโค่นลงตอนที่พายุเข้าตอนนั้นตอนที่พายุมาตอนนั้น
โอ้ระวังระวัง
ล้างล้าง
<laughs>
เราก็ไม่ใช่มืออาชีพซะด้วย ถ้าเป็นมืออาชีพก็จะโยนใส่กระสอบปั๊บปั๊บปั๊บใช่ไหม
เออใช่
เราเป็นมืออาชีพ
โอ้ลงมาแล้ว
อ๋อ
อันนี้ทุเรียนวิจิตรนะเนี่ย
โอ้นี่ สุดยอดเลย ลูกใหญ่ด้วย
นั่นแหละโชว์เลย
ได้แล้ว
เอ๊
สุดยอด
<laughs>
เอาลิ้นแตะๆดูเลยว่าหวานหวานนะที่
ไอ้ปิงมันอะเออ
เนี่ยนะ
หวาน
อ๋อถ้ามันหวานไม่หวานแต่
ถ้าหวานมันก็คือแก่
คือแก่แล้ว
อ๋อ ได้แล้วลูกใหญ่เล
นี่เป็นไงล่ะ
ย
โอ้ภูสวยมากเลยอะ
สุดยอด
ให้ทาย
ผมว่าสี่ขึ้นเนาะ
อืม
อยู่ที่ 4 โลป่ะ
สี่กว่า
ประมาณ
ประมาณ ต้นหนัก
นะคะ
4 โล
ภูสวยมากเลย
แล้วภูสวยด้วย
โอเคครับผมไปชั่งกิโลกันเลย
ครับ
ไปที่ร้านเลย
นะครับ ต่อไปก็คือเป็นการชั่งกิโลครับผม
ใช่
ฝากกดติดตามไม้ช่วงดีๆนะครับ ช่องเล็กๆทำสนุกสนุก
ใช่ใช่ค่ะ
มีคนจะเอาอีกเยอะฮะแต่ครั้นี้ว่า
ผมว่า4 โลกว่า
ลองดูลองดูลองดูฟึบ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 
เฮ้ยเออมันหนักเหมือนกันเนาะ
4 โลเกือบครึ่งครึ่งไหม
ใช่
ไม่ครึ่ง
4 โล
4 โล 3
4 โล 3หักออกไป
3 3 ก็เหลือ เหลือ4 โล 2
อืม
เนี่ยผมยังว่ามันต้อง4 โล
เหลือ4 โล 2นะครับ
โอ้โหน้ำหนักได้น้ำ
เฮ้ยหนักนะ
อ้าวก็ดูภูสิภูอวบอวบอ่ะ
หนักดี เออภูแต่ภูอวบมากเลย
แล้วลูกโตกว่าพวกด้วย
โอ้ยเฉพาะภูนี้นะ ขอเหอะ
<laughs>
น่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
ภูนี้นะ
สุดยอดโอเคครับผม
เออ
และ
4 โล 2 ขีดนะครับผม
โอ้น้ำหนักได้ดีโอเคเลย
น้ำหนักดี
อ่า
เพราะตอนนี้กำลังดีเพราะว่าก่อนหน้านี้มัน
ลูกนี้น้ำแข็งซิ่งได้แล้ว
ฝนไม่ตก มันก็ทำให้รสชาติดี
ถ้าฝนมันตกถี่ๆเข้าก็
เอางงงงง
นะฮะขอบคุณมากครับผมรับการสดๆนะปีหน้าเป็นลูกค้ากันใหม่
จ้าขอบคุณค่ะ ปีหน้าเดี๋ยวเป็นลูกค้าใหม่นะคะ
นะ ได้เงินแล้วครับผม
จ้า
ทุเรียน1 ต้น <laughs> ขอบคุณครับ
ทุเรียนหนึ่งต้นน้ำพักน้ำแรงเราโอ้กับความสนุกด้วยแหละมันไม่ได้
สนุกครับได้ลุ้นน่ะเพราะกว่าปีหนึ่ง
จ้าได้ลุ้นกันจ้า
จะเป็นลูกไหมจะเป็นดอกไหมจะร่วงไหม สนุกดีโอเคครับผม
จ้าขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ